ตอนนี้พี่ชายผมมันกำลังบ้าครับโดนแม่ยึดคอมครับห้ามเล่นเกมครับผมมาตั้งกล้องแล้วกูไปละ เอ้ยไอ้สัสแม่งเอ้ยแม่ยึดคอมกู กูอยากเล่นโดตา แม่งเอ้ยยึดคอมกูพีบีกูก็ไม่ได้เล่น รีโมทตีหัวมัน กูบ้าแล้ว บ้าแล้วมันเย่เย่เย่ เย่ ไอ้สัส ซ้อม มานี่กูจะฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตาย ไอ้สัสกูเปลี่ยนใจแล้วไม่ฆ่าแล้วกูไม่ฆ่าแล้วเอาไอ้เหี้ยออกทางไหนเนี่ยมืดชิบหายกูไม่อยากฆ่าตัวตายแล้ว กูปวดขี้ไปขี้ก่อน ไอ้สัสมันไม่ใช่ห้องน้ำเฮ้ยไม่ใช่ห้องน้ำกูปวดขี้กูปวดขี้
Oh hell no!
กูปวดขี้ กูปวดขี้ปวดขี้ ปวดขี้ ปวดขี้ชิบหายเลย เอารีโมทยัดตูดกันเลยก่อน โอ้ยเจ็บตูดเจ็บตูดไอ้สัส เจ็บตูด นี่กูจะฆ่าตัวตายด้วยรองเท้าตีปีตีตีกูเมา ปักก่อน กูลอก ตีตีตี บายบาย สนใจกูหน่อย หยุดนะบอย ใครร้องมา พ่อกูมาแน่ๆสัตว์ถ้าพ่อกูรู้ว่ากูบ้าขนาดนี้กูต้องโดน สัตว์แน่ อี ต้องไปขอโทษพ่อแป๊บ กู ไปละ